สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการประยุกต์เลขยกกำลังนะคะ โดยวันนี้โจทย์ที่ครูเลือกนำมาเฉลยให้นักเรียนก็จะเป็นโจทย์ที่ใช้ความรู้มากกว่าเลขยกกำลังนะคะ ก็คือใช้เรื่อง pattern ผสมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานักเรียนนักเรียนเปิดมาที่หน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมหน้า หกสิบสาม เนาะ หน้าแรกของเรื่องนี้เลยนะ ข้อหนึ่งครูยังไม่ได้เฉลยเลยนะคะ โอเค ข้อหนึ่งอ่ะจริงๆบางคนจะตกใจมากๆเลยว่าคิดยังไงนะคะ เพราะว่าจริงๆสิบยกกำลังสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมันก็คือสิบเนี่ยโปะด้วยศูนย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตัว แล้วก็บวกสองแล้วก็หารสามนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะนักเรียนจะสามารถคิดได้กรณีที่เลขไม่เยอะ แต่ถ้ามันเยอะเนี่ยบางทีนักเรียนจะสับสนนะคะ ถ้านักเรียนเจอลักษณะโจทย์ที่มันเป็นเลขเยอะๆอย่างเงี้ย นักเรียนอาจจะต้องหา pattern ให้เจอนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เขาบอกว่า ถ้า n กำหนดให้มาเป็นก้อนนี้นะคะ อันนี้คือก้อนทั้งหมดที่โจทย์ให้มา ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายยังไม่ทราบว่าคือเท่าไหร่นะ แล้วถามว่าผลรวมของเลขโดดทั้งหมดของ n น่ะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ผลรวมของเลขโดดหมายถึงว่า สมมติถ้าครูยกตัวอย่างข้างนอกมาที่ไม่ใช่ค่า n เนาะ สมมติครูบอกว่าอะไรดีเนาะ เออสิบเก้า เออร้อยเก้าเก้าแล้วกัน ครูถามว่าผลบวกของเลขโดดของหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือเท่าไหร่ นักเรียนก็จะต้องเขียนว่าผลบวก อันนี้ไม่ต้องจดนะคะ ของเลขโดด โอเค หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มันก็จะเท่ากับหนึ่งบวกเก้าบวกเก้านะคะ คิดได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคำตอบนะคะลูก โอเค อ่า ประมาณแบบนี้นะคะ ผลบวกของเลขโดดนะ ไม่ว่ามันจะมีซ้ำกันกี่ตัว ก็ต้องมารวมกันให้หมดนะคะ โอเค ถามว่าข้อนี้ทำไมต้องถามผลบวกของเลขโดดด้วย เพราะว่าค่าที่แท้จริงอ่ะมันเยอะมาก เราเขียนไม่ไหว เขาก็เลยถามเป็นผลบวกของเลขโดดแทนนะคะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวเรามาหา pattern ในข้อนี้กันเลยนะคะ โอเค อันดับแรกเนี่ยเขาให้หาค่า n เนาะ ทีนี้ครูบอกแล้วว่าข้อนี้มันเป็น pattern ผสม pattern ดังนั้นเราจะต้องหาค่าที่มันเป็นเลขน้อยๆก่อน โดยกำหนดเลขชี้กำลังน้อยๆก่อนนะคะ อ่ะ สมมติอันนี้ครูล็อกเลขนะ เออครูจะตั้งชื่อขึ้นมาใหม่นะว่าเป็น เอ็น หนึ่ง อ่ะ อันนี้คือเขียนเป็นตัวห้อยนะคะ เลขน้อยๆครูก็ลองดูเนาะ สิบ ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็บวกกับสอง แล้วก็หารด้วยสามนะคะ อ่ะ อันนี้คือ เอ็น หนึ่ง ครูเนาะ ต่อมา เอ็น สอง นะ เดี๋ยวครูค่อยเขียนเส้นเศษส่วนนะ ขอเขียน pattern ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ เอ็น สอง ก็คือ สิบ กำลังสอง แป๊บนึงนะจ๊ะ อ่ะ สิบ กำลังสองนะคะ แล้วก็บวกกับสอง หารด้วยสาม เอ็น สาม นะคะ คือ สิบ ยกกำลังสาม บวกด้วยสองหารด้วยสามนะคะ ต่อมาก็จะเป็น เอ็น สี่ เท่ากับ สิบ กำลังสี่ บวกด้วยสองหารด้วยสามนะคะ อันนี้ก็จะรันไปตามตัวห้อยมันจะมีความสัมพันธ์กัน อันนี้คือตัวห้อยนะคะ อ่า ตัวห้อยกับตัวยกจะเท่ากัน อ่า มีความสัมพันธ์กันตรงนี้นะคะ อย่างนี้จะเริ่มเกิดแพทเทิร์นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดเลขนิดนึง เพราะว่าเลขอันนี้มันไม่เยอะนะคะ มันก็คิดได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องคำนวณด้วย อ่า ตีเส้นเศษส่วนให้เรียบร้อยจ้ะ โอเค ตามหลักคณิตศาสตร์นะเรียนต้องเขียนเส้นเศษส่วนเสมอเนาะ ไม่ใช่ว่าเอาเส้นบรรทัดมาแทนเส้นเศษส่วนไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้เขียนมันจะผิดหลักคณิตศาสตร์นะคะ อ่ะละค่ะ เขียนเท่ากับมาให้ตรงกัน สวยงาม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาคิดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็สิบสอง แล้วก็ส่วนสามเนาะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ส่วนสาม อ่ะ คิดแบบเป็นแพทเทิร์นเลย ค่อยๆกระดึบไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ อ่ะ ก็จะเป็นหนึ่งพัน ขออภัยจ้ะ อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งพันกับสองเนาะ ส่วนสาม อ่า สุดท้ายก็จะหนึ่ง จริงๆแล้วก็คือเกือบหนึ่งหมื่นแหละ แต่ว่าโปะสุดท้ายเนี่ยเป็นเลขสองนะคะ ส่วนสาม โอเค เขียนเส้นเศษส่วนให้เรียบร้อย โอเค พอจะเข้าใจหลักการเนาะ ที่เหลือเราก็จะมาคิดเลขกันนะคะ อ่า คิดเลขธรรมดาเนาะ เขียนเท่ากับก่อน โอเค สาม สี่ สิบสอง เขียนสี่รอนะคะ อ่ะ ต่อไปก็ตัดเลขเนาะ สาม สาม เก้า เหลือเศษหนึ่งเนาะ ตัดในใจเนาะ สาม สี่ สิบสอง ได้สามสิบสี่ โอเค ต่อไปก็ สาม สาม เก้า อ่ะ ถ้าใครงงก็ไปตัดเลขด้วยปากกาอีกสีหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาอ่อนๆหน่อยนะ สาม หนึ่ง สาม โอ้โห อ่อนเกินไปเลย สาม สาม เก้า นะคะ สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง อ่ะ ก็จะได้ สาม สาม สี่ นะคะ นี่ครูใช้ปากกาสีใหญ่นะ อ๋อ อันนี้ป่ะนะ สาม เอ่อ คนละสีละ เข้มไปนิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้อันสุดท้ายนะ ลองหาดูเนาะ สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า แล้วก็สี่ ถูกไหม อ่ะ ถ้างงตัดเลขไปกินก็ได้นะจ๊ะ พอดีเมื่อกี้ครูก็ไม่ได้ตั้งใจคิดหรอก เริ่มเห็นแพทเทิร์นเกิดขึ้นละนะคะ ดูที่ว่าจริงไหม สาม สาม เก้า เหลือเศษหนึ่ง สาม สาม เก้า เหลือเศษหนึ่ง สาม สาม เก้า เหลือเศษหนึ่ง สาม สี่ สิบสอง นะคะ ก็จะสามเรียงติดกันสามตัว แล้วก็โปะด้วยเลขสี่ โอเค ทีนี้เราเริ่มจะสังเกตแพทเทิร์นละนะ เอ็น หนึ่ง แรกมีเลขสี่ตัวเดียวนะคะ เอ็น สอง เนี่ยปรากฏว่ามีสามนำหน้าสี่มานะคะ เอ็น สาม ก็คือสาม สาม สี่ เอ๊ะ ถ้าเราลองคิดดู ตัวที่ห้อยเนี่ยกับเลขสามเนี่ยมันเกิดความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ นี่ อ่ะ ดูนะ สีเขียว โอเค มันน่าจะเกิดความสัมพันธ์กันนะ ทุกตัวเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยมันจะเป็นเลขสี่หมดนะ ถ้าจะให้เขียนให้สวยงามเนี่ยเราจะแบบเขียนข้างหลังให้มันตรงกันนะ จะได้ดูเก๊กมากขึ้น อ่า เดี๋ยวครูขยับนิดนึง ใครขยับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันจะดูแล้วเหมือนจะเป็น มันจะสวยงามนะคะ เพราะนั้นข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามว่า เอ็น สี่ เป็นเท่าไหร่ อ่า แต่ทีนี้ถ้าเราดูจากรูปการเนาะ n เฉยๆอ่ะ มันเป็นกำลังสองห้าห้า สิบยกกำลังสองห้าห้าห้านะคะ อันนี้ก็จะไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ก็คือใช้จุดสามจุด อ่า ไปสุดท้ายก็คือไปที่ n นะ เอาล่ะ อ่า ครูก็จะเขียนตามโจทย์บอกเลย ก็คือ สิบ ยกกำลังสองห้าห้าห้า สอง แล้วก็ตองห้านะคะ บวกด้วยสอง ส่วนสาม อ่า โอเค ทีนี้ครูก็จะไม่เขียนค่าตรงนี้ละ เพราะว่ามันเยอะมาก ศูนย์มันเขียนไม่ไหวเนาะ เขียนไม่ต้อง สองพัน กว่าตัว ไม่ไหวไม่ไหวนะคะ เราจะเขียนผลลัพธ์สุดท้ายเลยในรูปของการละนิดนึงเนาะ อ่า นักเรียนสังเกตดูเนาะ มีใครตอบครูได้ไหมจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ อ่า นักเรียน ถ้าตรงนี้มีห้อยสี่นะ ตรงนี้เป็นกำลังสี่เนาะ ห้อยสี่กับกำลังสี่สัมพันธ์กันเนาะ จะมีเลขสาม สามตัว อ่า ขอผู้แทนคนนึงนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะมินนี่จ๋า ตอบมาแต่เสียงก็พอนะจ๊ะ มินนี่จ๋า n สุดท้ายที่โจทย์ถามมินนี่ว่าจะเป็นเลขสามกี่ตัวจ๊ะ ไหนลองคิดตามดูซิ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตัวค่ะ
ถูกต้อง แต่เราเขียนไม่ได้หรอกนะ มันเยอะจัดนะ เราก็จะละแบบนี้เนาะ อ่า จุดอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็มีสามแบบนี้มาเรื่อยๆอย่างนี้นะจ๊ะ อ่า อาจจะไม่ได้ไม่เท่าตัวแรกก็ได้เนาะ แล้วก็โปะด้วยสี่นะ แล้วเราก็ปิดกาเขียนไว้นะคะ แบบนี้นะลูกนะ อ่า ปิดกาสวยๆนะลูก อ่า ถึงตรงนี้ก็พอเลขสี่ไม่เกี่ยวนะ แล้วเราก็บอกว่ามีสามจำนวนสองห้าห้าสี่จำนวน ขอใช้คำว่าตัวแล้วกันง่ายๆนะคะ โอเค ไม่งั้นจำนวนและจำนวนอีกมันดูแล้วงงนะคะ อ่ะ หน่วยเป็นตัวไปแล้วกันนะคะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวก็ว่าไปนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้คือค่า n สุดท้ายนะ อ่ะ แบ่ง partition นิดนึง โอเค อ่ะ ทีนี้โจทย์ไม่ได้ให้เขียนค่า n ธรรมดา ให้เขียนผลบวกนะคะ สรุปนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้น ผลบวก ผลบวกหรือผลรวมก็คือคล้ายๆกันนะ อันนี้ข้อนี้คนไม่ได้ใช้ผลบวกเขาใช้ผลรวมเนาะ ผลรวมของเลขโดด อ่ะ นักเรียนต้องเขียนภาษานี้มานะคะว่าผลรวมของเลขโดด อ่าทั้งหมดไม่พอก็ตกลงมา ของ n นะคะ ก็จะเท่ากับ โอเค มันมีสามไป สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตัว นักเรียนก็เอามาคูณเลยนะคะ อ่านักเรียนช่วยครูคูณเลขนิดนึงนะคะ แล้วก็บวกกับตัวสุดท้ายก็คือโปะด้วยเลขสี่นะคะ คิดเลขเสร็จก็จะเป็นคำตอบ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองคูณสิคะ สองห้าห้าสี่ คูณกับสามได้เท่าไหร่เอ่ย สี่สามสิบสอง สามสองหก เจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ด หกหกสอง แล้วก็บวกกับสี่ เท่ากับ เจ็ดหกหกหก นะคะ เรียบร้อยจ้ะ จะคอมมาหลักพันหรือไม่คอมมาแล้วแต่นักเรียนได้เลยนะคะ จัสมินครูคิดเลขถูกหรือเปล่าคะ
ถูกค่ะ
โอเคจ้า คิดเลขตามครูด้วยนะคะ เช็คครูไปด้วยว่าครูคิดเลขสับเพร่าหรือเปล่านะ อ่า โอเคจ้า อันนี้ก็เห็นภาพรวมทั้งข้อเนาะ จ้ะ ต่อไปข้อสองครูเฉลยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปมาดูข้อถัดไปนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้นิดนึงนะ ข้อสามมันก็จะเป็นกึ่งกึ่งแพทเทิร์นนะคะ แต่ทีนี้ข้อสามระวังนิดนึงนะ ความหมายมันจะดูแล้วงงๆเล็กน้อยนะ เขาถามว่าถ้า A กับ B เป็นเลขโดดที่แตกต่างกัน อ่า ทีนี้เรามาสนใจค่า A กับค่า B ที่โจทย์ให้มานะ A กับ B ตอนนี้คนละเลข และเลขโดดก็คือเลขที่มีแค่ตัวเดียวเนาะ ซึ่งเลขโดดในในจำนวนของเราเนี่ยก็คือมีตั้งแต่เลขศูนย์ไปเรื่อยๆจนถึงเลขสุดท้ายก็คือเลขเก้า อันนี้คือเลขโดดเนาะ แต่ทีเนี้ยอันนี้มันจะไม่ใช่การคูณนะ ครูเคยบอกนักเรียนเนาะว่าถ้าตัวแปรเขียนติดตัวเลขเนี่ยมาคูณกันนะพอดีข้อนี้มันเขียนแล้วมันจะดูงงนิดนึง อันนี้คือการเขียนเรียงติดกัน โดยไม่ได้เอามาคูณกันนะคะ มันจะเลยมันเลยดูแล้วงงๆเนาะ ส่วน B ตรงเนี้ย B มีหกตัว ก็คือการเอา B มาเขียนเรียงติดกัน ไม่ใช่เอา B มาคูณกันทั้งหมดหกตัว อ่า ความหมายข้อนี้จะแปลกๆไปนิดนึงเนาะ เหมือนโจทย์เขียนไม่ค่อยได้เคลียร์เท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเดาได้อยู่นะคะ โอเค ข้อนี้เราจะต้องลองผิดลองถูกดูเนาะ เราลองเลขโดดไปเลยเนาะ อ่า A เป็นศูนย์ A เป็นหนึ่ง A เป็นสอง A เป็นสาม ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้า A เป็นสาม ก็ต้องเอาสามมาแทนที่ A แล้วก็คูณกับสามนะคะ คิดเสร็จจะต้องเป็นเลขเหมือนกันเขียนติดกันอยู่ทั้งหมดหกตัวนะคะ โอเค เพราะนั้นเดาได้ไหมคะว่า A คือเลขอะไรคะ เดาได้ไหมคะ มีใครเดาได้มีไหมจ๊ะ โอ้ตายละ ร้อนมากเลย เดี๋ยวนะคะ เดาได้ไหมคะลูก อ่านี่นาจ้านี่นาเดาได้ไหมจ๊ะว่าเป็นเลขอะไรจ๊ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เดาได้ไหมจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนรอก่อนเลยนะคะ มันจะเป็นหนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า อ่ะ แล้วเลขในสี่ เลขในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเลขโดดเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งเลขโดดเลขนั้นนะ ถ้า ถ้านักเรียนคิดแบบแทนไปเรื่อยๆนะ อ่ะครูเลิกหนูรู้ไหมว่าจะแทนอะไร ก็แทนทั้งหมดสิบวิธีนะ บางเลขก็แทนแล้วคิดในใจได้ บางเลขก็ต้องมานั่งคูณสดนะคะ แต่พอแทนเสร็จนะจะเจอเลขเดียวเท่านั้นก็คือเลขนั้นคือเลขเจ็ดค่ะ โอเคเนาะ เราจะเปลี่ยนเลขนั้นเป็นเลขเจ็ด อ่ะเดี๋ยวครูเขียนเจ็ดสีชมพูแล้วกันเนาะ ถ้าใช้เลขเจ็ดก็ต้องคูณเจ็ด อ่ะ เรามาคูณในใจกันแล้วก็เขียนคำตอบกันนิดนึง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า อ่า เจ็ดห้าสามห้าบวกอีกสี่เป็นสี่สิบเก้า เอ้ย เดี๋ยวนะ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า ใส่เก้าทดสี่ เจ็ดห้าสามห้าบวกอีกสี่เป็นสามสิบเก้านะ แล้วก็ทดไปเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าพอคิดเสร็จเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดเก้าโปะกันอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้เลยจ้า แค่นี้เองนักเรียน เพราะนั้นเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า A ของเราคือเจ็ดนะคะ B ของเราก็คือเก้า อ่ะ ไม่ใช่นักเรียนลองคูณเลขดูว่าจริงหรือเปล่าจ๊ะ สวัสดีจ้าบัวอยู่ไหมจ๊ะ บัวลองคูณตามครูหรือยังจ๊ะ ได้จริงหรือเปล่าจ๊ะ
ได้จริงค่ะ
โอเคจ้า ส่วนมากเลขที่มันจะลงแล้วสวยงามมันจะเป็น ถ้าเป็นเรื่องนี้ส่วนมากจะเป็นเลขคี่นะคะ โอเคเนาะ ลองลองเลขคี่ก่อนเนาะ ครูไม่ลองเลขคู่เหรอ มันมันขึ้นอยู่กับโจทย์ด้วยนะ แล้วแต่นักเรียนนะ แต่นี้ถามถามว่าทำไมครูรู้ เพราะว่าครูสอนมาหลายรุ่นแล้วครูก็เลยคุ้นๆจำได้นะ โอเคจ้า ต่อมาโจทย์ไม่ได้ถาม A กับ B แยกกันนะ ด้านถามแบบเป็นพวงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะ ข้อสรุปเนาะ เราจะได้ว่า A บวก B อ่า เครื่องหมายตรงนี้คือเครื่องหมายคูณแล้วนักเรียน โอเค แต่ว่าเดี๋ยวครูจะไม่ใส่กากบาทอะ เพราะว่าวงเล็บมันแปลว่าการคูณอยู่แล้วนะคะ อ่า นี่ถามเลขเยอะจังเลยเนาะ A บวก B ก็คือ A เป็นเจ็ด B เป็นเก้า เดี๋ยวเราแทนตาม original มาก่อนเนาะ A เป็นเจ็ดนะคะ B ก็เป็นเก้าแบบนี้นะจ๊ะ ทั้งหมดกำลังสองเนาะ อ่า คิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยที่แคบนิดนึงเนาะ เก้าบวกเจ็ดก็จะเป็นสิบหกนะคะ เจ็ดลบเก้าอย่าลืมนะ มีติดลบด้วย โอเคเนาะ แล้วทั้งหมดกำลังสองเนาะ เอาล่ะ อันนั้นก็จะกลายเป็นสิบหกคูณกับสี่เนาะ เพราะว่าลบสองทั้งหมดกำลังสองมันได้สี่ สิบหกคูณกับสี่ก็ได้หกสิบสี่ โอเค อ่า แค่นี้เองจ้า ทุกคนพอไหวเนาะ อ่า โอเคจ้า เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ครูขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ